จริงๆไอ้โปรเจกต์ที่มันทำอยู่มันบอกไม่ได้อะค่ะเออมันห้ามลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เพราะว่าถ้าบอกพี่โดยจะเสียเงินถ้าบอก
ใช่ก็เลยแบบบอกอะไรมากไม่ค่อยได้ค่ะ
งานแสดงเหรอ
คือช่วงนี้กลับมาแสดงค่ะก็จะมีแบบมีทั้งซีรีส์มีทั้งหนังไทยมีเพิ่งถ่ายหนังฮ่องกงจบไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็กลับมาเล่นเยอะเพราะว่ามันแบบน่าจะเป็นจังหวะที่แบบมันมีอะไรแบบ แปลกๆให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าเออมันคงแค่โปรเจกต์นี้พอเล่นอันนี้เสร็จมันก็มีอันก็เอาเฮ้ยอันนี้ก็ไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจทำต่อเนื่องแล้วโดนัทว่าโดนัทโชคดีด้วยแหละว่าวัยเราแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะรูป ภาพที่คนมองเราในฐานะนักแสดงอะค่ะมันหลากหลายมาก มันไม่ได้ยึดติดอยู่แค่แบบต้องเป็นนางเอกหรือเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นอะไรก็ได้หมดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีงานแสดงเข้ามาให้หายคิดถึงเหมือนกันนะเออ
แสดงว่าโปรเจกต์นั้นก็น่าจะต้องน่าสนใจมากๆพี่โดดเลือกรับเรื่องไป
โชคดีมากๆค่ะว่าทุกทุกทุกโปรเจกต์ที่ทำอยู่ตอนนี้มันแบบโหยอ่านแล้วมันแบบเออยิ่งมันต้องเล่นอะอย่างเงี้ยเออมันก็สำหรับเรานะในฐานะนักแสดงอะค่ะอย่างที่บอกบางเรื่องเนี้ยบทก็เล็กๆแต่ว่าเราอ่านแล้วเราแบบเฮ้ย
หรอ
มันต้องเล่นอะเออมันก็ยอมไม่ได้
อันนี้พูดเลยเยอะไม่ได้ใช่ไหม
ก็เล่าได้แค่ประมาณนี้
<laughs> อันนี้
<laughs> คร่าวๆคิดว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้น่าจะผลงานน่าจะทยอยออกค่ะ
โอ้สิ้นปีเลยเหรอ
ใช่ก็หลายหลายคนก็ถามแบบเอ้ยไม่เล่นแล้วหรออะไรเงี้ยยังเล่นอยู่ใช่แต่มันอาจจะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงงานที่ทำมันใช้เวลา
เออแสดงว่าตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำ
ก็มีหนังไทยเรื่องหนึ่งค่ะ น่าจะเล่าได้อันนี้ ได้ไหมนะก็มี
เดี๋ยวจะหลุด
<laughs> มีหนังไทยที่ใกล้จะปิดกล้องค่ะก็ได้กลับมาทำงานกับ
เออ
พระเอกยุค90
โอ้โห
ซึ่งเราก็แบบดีใจเพราะตอนเด็กๆเราก็โตมาการดูเขาเล่นอ่ะเออพอวันหนึ่งก็แบบเฮ้ยได้เล่นกับเขาอย่างเงี้ยเออก็มีหนังไทยแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาคสองของซีรีส์ที่ฉายไปแล้วกำลังจะถ่ายเนี่ย
เออ
ก็คือไม่ได้หายไปไหนแฟนๆอดใจรออีกนิดนึง
ไม่ได้ถ่ายก็ทำงานอยู่
แล้วครอบครัวเราล่ะ
ครอบครัวก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นค่ะสามีก็ happy ที่ภรรยาไปทำงานเพราะจะได้มีเวลาของตัวเอง
เอ๊ะมันดูแปลกๆนะครับพี่
<laughs> คือเรา มันจะโดนัทจะเป็นคนที่มีช่วงทำงานเยอะแล้วก็หยุดแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะแบบหยุดยาว <laughs> หยุดยาวเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยพอช่วงนี้กลับไปทำงานเขาก็เออเขาก็โอเคแหละแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเบรกนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับไปถ่ายต่อ
หยุดยาวไปหน่อย
แต่เห็นว่ามีแบบว่าไปทำคอนเทนต์กันมันหวานขึ้นเรื่อย
เออเรื่องคอนเทนต์โซเชียลเนี่ยก็ถ้าเห็นว่าทำก็คือว่างแหละแต่ถ้าเกิดเออเนี่ยทุกวันนี้คุยกันอยู่ว่าเธอแล้วเดี๋ยวฉันก็ไม่ว่างก็กำลังมันก็จะแบบไม่ได้ทำอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาบางทีก็เนี่ย support แบรนด์เพื่อนรีสอร์ทเพื่อนโรงแรมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่า เรียบๆค่ะชีวิต
ลูกเรา
ลูกหมา
ไอ้
มีแค่หมาแล้วค่ะลูกคงเล่นของคนอื่นดีกว่า
ก็คือพักไปเลย
ใช่ก็รู้สึกว่าตรงนั้นว่าคู่นั้นดีตรงที่ว่า พอเราไม่ได้มีลูกใช่ไหมคะเวลาที่ต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานอะไรเงี้ยพอมีเวลาว่างเราก็จะให้กัน
อ่า
มันจะไม่ใช่ว่าแบบต้องลูกอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะมีลูกหมาที่เรามีด้วยกันมันก็เลยยังแบบ ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าไม่มีเวลาเพราะเรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราว่างมันคือเวลาเขาอยู่แล้ว
ชัดเจนไปเลยทั้งสอง
ใช่ ก็ happy เพราะว่าชีวิตเดี๋ยวนี้มันก็ยากเหมือนกันเนาะที่แบบจะเลี้ยง เด็กขึ้นมาคนนึงให้เติบโตอะไรเงี้ยเราดูตัวเองโอ้กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
แสดงว่าสังคมมัน
มันหลายอย่างด้วยค่ะทั้ง
เหนื่อยมันเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นใช่ไหมครับ
โรคระบาดทั้ง call center ทั้งแบบทุกอย่างอ่ะโดนัทว่าแบบก็อยากมีนะบางวันก็คุยกันว่าก็อยากมีแต่ก็แบบ ช่วงนี้เหมือนพอโดนัทได้กลับไปเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเจอบทที่เราไม่เคยทำอ่ะ เราก็จะมีจังหวะนะว่าเฮ้ยมันจังเลยว่ะ แบบอยากทำสิ่งเนี้ยมันก็อุ๊ยถ้ามีลูกเอ้ยต้องท้องกี่เดือนนะแล้วคลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเราจะไม่ได้ทำตรงนี้นะคะแต่ว่าที่บ้านทั้งสองครอบครัวโอเคเพราะว่าเรามีหลาน ก็เลยแบบไม่ได้เป็นปัญหา
คิดว่าในอนาคตเราจะมีแบบรู้สึกเอ๊ะเปลี่ยนใจไหมพี่โด
มีบางวันค่ะแบบมีบางวันที่แบบนั่งกันแล้วเอ๊ะ ยังไงถ้าเกิดแก่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มี <laughs> แล้วก็ เราก็รู้สึกมันก็อีกนานแหละก่อนเราจะแก่เนาะ <laughs> ยังมีเวลาอีกหลายปีก็คิดว่าทำทุกวันตรงเนี้ยให้มันดีให้มันมีความสุขแล้วก็โดนัทก็มีงานที่ทำให้โดนัทแบบ happy เขาเองก็มีงานแล้วก็มีหมาที่ทำให้เราแบบมีความสุขมีครอบครัวแล้วเราทั้งสองคนนะคะต่างคนต่างดูแลครอบครัวตัวเองกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เรามีอะไรต้องดูแลรับผิดชอบเยอะก็เลยแบบ happy แล้ว
หรือว่าอยากจะคิดไปฝากไข่ไว้ก่อนแล้วคะเผื่อบางทีอายุมากขึ้นแล้วแบบร่างกายมัน มีความคิดบ้างไหม
ไม่มีเลยอ่ะ โชคดีเนาะ <laughs> ไม่ต้องไปเครียดว่าแบบจะมีไข่กี่ฟองอะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นคนอื่นมีความสุขกับเด็กกับลูกเขาเราก็มีความสุขนะเราก็แบบเนี่ยกำลังจะวันเกิดหลานก็ตั้งตารออะไรอย่างเงี้ยแบบ ในมือถือก็มีแต่รูปหลานกับรูปหมา รูปคู่กับสามีก็น้อยนะเดี๋ยวนี้มันเลยแบบเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันเติมเต็มแล้วอะก็เลยไม่ได้คิดเรื่องอื่นบางทีการ บางครอบครัวเขามีลูกเขาก็ยิ่งมีความสุขใช่ไหมคะแต่บางครอบครัวมันโหยกว่าจะกดดันเก็บไข่กว่าจะท้องอะไรเรา รู้สึกว่าเรา happy ตรงเนี้ยแล้วอะ ก็ดีกว่าเล่นเล่นลูกเพื่อนอะไรเงี้ย
ไปจอยลูกเพื่อน
ใช่มัน <laughs> สิ่งที่ดีที่สุดคือเล่นเล่นเล่นไปแล้วนะอย่างเงี้ยมันแบบไม่ต้องแบบยังไงต่ออะไรเงี้ยพี่สาวเงี้ยพูดตลอดเอาหลานไปนอนบ้านไหมบอกไม่เป็นไร <laughs> ให้อยู่บ้านแหละอะไรเงี้ย
เป็นชีวิตที่แบบเลิศชาไหม
ลงตัวค่ะเรียกว่าลงตัว
โอ้ โอเค
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
พี่โด
สวัสดีค่ะ